สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กิ๊กจะมาสอนการทำ Animation ในแอป Adobe fresco นะคะอันใหม่มาก็จะเป็นพวก path นะคะ path ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น motion การเคลื่อนไหวนะคะ แบบที่เรียงตามเส้นนะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวในวันนี้เนาะเรามาวาดพื้นหลังของท้องฟ้านะคะ ตัวก้อนเมฆแล้วก็ดวงดาวกันก่อนนะคะ ในคลิปนี้กิ๊กจะใช้ texture ด้วยนะคะ การทำ texture กิ๊กสอนในคอร์สเรียนนะคะ มาเดี๋ยวเราขอลบตัวที่เป็นท้องฟ้าก่อนนะคะ โอเค วิธีทำท้องฟ้าก็คือง่ายมากเลยเนาะ เพิ่ม layer ใหม่ตรงตัวบวกนี้นะคะ จากนั้นให้เราใช้สีออกม่วงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้วันนี้ใช้ Soft Chalk นะคะ ปรับ brush ขนาดใหญ่นิดนึงปิด Animation ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้ทั่วค่ะ ให้เต็มท้องฟ้าเลยนะคะ Soft Chalk ถ้าระบายซ้ำนะคะ เขาจะเป็นสีเข้มนะ จากนั้นเดี๋ยวกิ๊กจะใช้ตัวนิ้วถูนะคะ ระบายเพื่อเกลี่ยสีให้เขาอีกหน่อย โอเค ก็จะได้แบบนี้ ท้องฟ้าอันนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่นะคะ แล้วใช้ brush Soft Chalk เหมือนเดิมก็ได้นะคะ สีก็จะเป็นสีออกม่วงๆฟ้าๆขาวๆหน่อย แล้วก็มาทำเป็นก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆก็ทำกลมๆนะคะ แล้วก็เอามาเรียงต่อกัน ทางนี้ก็เช่นกันนะคะ แล้วก็เว้นช่องว่างให้เขานิดนึงตรงนี้ ก้อนเมฆกับก้อนเมฆก็เว้นช่องว่างนะคะ พยายามทำให้รูปเรามีความโค้งเยอะๆนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วถูค่ะ มาเกลี่ยสีนะคะ แต่ถ้าเราเกลี่ยแล้วกลบกันไปหมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ทำเพิ่มได้ อันนี้พยายามทำให้เขาโค้งๆก่อน จากนั้นก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ ทีนี้อันนี้เปลี่ยนเป็น soft pastel ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้สีออกฟ้าๆนิดนึงนะคะ มาทำเป็นกลมๆเหมือนเดิม วันนี้ใช้ iPad เครื่องเก่านะคะ iPad เครื่องเก่ากิ๊กจะเป็นiPad Gen จำ Gen ไม่ได้ละ อ๋อ Gen 6 ค่ะ ปี 2018 นะคะ จะเป็น iPad สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ รุ่นแรกที่สามารถใช้กับ Apple Pencil ได้เนาะ ซึ่งกิ๊กมองว่ามันอดทนมันอึดมาก จากนั้นก็นิ้วถูต่อนะคะ ต่อไปเพิ่ม layer ใหม่ ทีนี้ใช้สีขาวนะคะ แล้วก็ทำก้อนเมฆ ขั้นตอนนี้ใครจะทำพื้นหลังอย่างเดียวก็ได้ จะไม่เรียงแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป เราก็จะใช้สีน้ำนะคะ แบบเข้มๆนี่แหละ ระบายข้างหลังให้ทั่วค่ะ สีน้ำชื่อ Watercolor Wash Soft นะคะ แล้วก็ใช้บาดนิ้วถูเกลี่ยสีน้ำค่ะ อันนี้ถ้าเขาอยู่บนก้อนเมฆนะคะ ลากไปไว้ด้านล่างของก้อนเมฆ โอเค เพื่อเพิ่มความเข้มให้กับเขาเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มแสงสีนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะ มาระบายบนก้อนเมฆสีขาวๆค่ะ จากนั้นก็ใช้บัตรนิ้วถูนะคะ เกลี่ย แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่ ใช้สีชมพูค่ะ มาระบายตรงบริเวณสีขาวกับสีฟ้าสีเหลืองนะคะ ใช้สีชมพูแล้ว แล้วก็มีสีฟ้าเนาะ เมื่อกี้พูดไปนิดนึง ป้ายไปก่อนนะคะ จากนั้นก็นิ้วถูเกลี่ย อันนี้ลด opacity ลงนิดนึงก็ได้ แล้วก็ย้ายไปไว้ด้านล่างสีเหลืองนะคะ โอเค ก้อนเมฆก็จะทำประมาณนี้นะคะ แบบคร่าวๆนะคะ ในหน้าจออาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดมากนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีชมพู สีฟ้าเรียงกันเนาะ แต่เดี๋ยวกิ๊กขอทำให้สีมันชัดขึ้นนิดนึง ก็สามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเราจะชอบประมาณไหน จากนั้นเราก็กดเลขที่ layer 1ครั้งเลือก select multiple layer นะคะ เลือก layer ท้องฟ้าทั้งหมด จากนั้นเลือกเครื่องมือแฟ้มนะคะ เพื่อที่จะรวมกันเป็น1 layer นะคะ จากนั้นถ้าเราไม่อยากขยับก้อนเมฆเนาะ เราสามารถรวม layer ได้เลย แต่ถ้าเราอยากลองขยับก้อนเมฆนะคะ ก็อย่าเพิ่งทำอะไรกับ layer group ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการจัดระเบียบคร่าวๆนะคะ ส่วนดวงดาวทำยังไงนะคะ เดี๋ยวขอปิดตาตัวเดิมก่อนนะคะ ให้เพิ่ม layer ใหม่ แล้วก็มาที่เส้นตารางตรงนี้นะคะ จากนั้นมาด้านล่างสุดคำว่า symmetry เปิด symmetry แล้วก็มาตรง rotational นะคะ เลือกตัวที่เป็น 5 แฉกค่ะ ตรงนี้สามารถขยับได้นะคะว่าอยากปรับเขาไว้ตำแหน่งไหนนะคะ ที่ก็จะไว้ตำแหน่งตรงกลางนะคะ ส่วนจุดหมุนสีเขียวก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันว่าอยากจะให้เขาหมุนไปทางไหนนะคะ โอเค เวลาจะวาดรูปก็ปิด move guide ก่อนนะคะ จะได้ไม่ขยับเขามากนักนะคะ แล้วก็ย่อตารางสี่เหลี่ยมที่เครื่องมือตัวนี้ จากนั้นเราก็เพิ่ม layer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วใช้ brush hard pastel ก็ได้นะคะ ระบายสีค่ะให้เป็นรูปดาว อันนี้สีเข้มไปหน่อย เมื่อกี้ขอเปลี่ยน brush นะคะ ใช้เป็น Hard Pastel Square ดีกว่าจะได้มี texture เป็นเหมือนคล้ายๆ ฝุ่นๆ เหมือนระบายสีไม้นะคะ แล้วก็เพิ่ม layer clipping mask ค่ะ ใส่แสงสีให้เขาหน่อย แล้วก็ปิดนะคะ ตัวที่เป็น symmetry เพิ่ม layer clipping mask ทีนี้กลับไปใช้บัตร sketchy pencil ก็ได้ เหลืองแบบสว่างนะคะ มาระบายบางส่วน ตัวดวงดาวเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะว่าเราแบบมีลูกเล่นอะไรเนาะ จากนั้นกิ๊กก็จะรวม layer ดาวนะคะ กด1ครั้ง กด merge ดาว นี้เราก็จะได้ดวงดาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปกิ๊กจะโคลนดวงดาวนี้เก็บไว้นะคะวิธีทำก็คือมาที่ layer 1ครั้งแล้วก็กด Duplicate Layer ปิดตาไว้นะคะ เผื่อไว้กันพลาดนะคะ จากนั้นเราก็มาที่ layer ดวงดาวของเราที่แท้จริงนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มทำ Animation แล้วนะคะ วิธีการทำ Animation นะคะ มาที่ดวงดาวเสร็จแล้วมาเริ่มเปิด Animation ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราสามารถสร้าง Animation ใน layer เดียวกันได้นะคะ โดยการกด1ครั้ง Duplicate Frame และเราสามารถใช้ Transform นะคะ อันนี้เขาถามว่าจะย้าย1เฟรมหรือว่าย้ายทั้งหมด ให้เราเลือก1เฟรมนะคะ แล้วก็ Transform กิ๊กจะลองขยับนะคะ ตรงนี้ แล้วก็กด Done จากนั้นกิ๊กจะลอง Duplicate ซ้ำนะคะ แล้วก็ขยับเขาเพิ่ม อันนี้ขยับแบบเฟรมนะคะ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ลองกดเล่นดู ถ้าแบบนี้เขาก็จะมีการขยับนะคะ เฉพาะที่เฉพาะตำแหน่งของเขา แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบเขย่าเขย่าแบบนี้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่ไม่ต้อง duplicate นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการใช้ path นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลบเฟรมที่เราสร้างขึ้นก่อนนะคะ วิธีการในการเขย่าดวงดาวง่ายๆ ก็มากดที่คำว่า path ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกที่คำสั่ง spin นะคะ เขาก็จะหมุน ถ้าเป็น spin เนี่ยเขาจะหมุนรอบแกนนะคะ 360 องศา แต่ถ้าเราอยากได้แบบเขย่าเขย่า เราจะต้องเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ และกดคำว่า sway นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้ตรวจสอบคำอ่านเนาะ แต่ขอเรียกว่า sway ละกันนะคะ จากนั้นเราก็เลือกมุมองศาค่ะ ถ้าหากว่าไปทางติดลบเนี่ย ก็จะเป็นการหมุนทวนเข็มนะคะ ส่วนการไปข้างหน้าเนี่ยก็จะแบบหมุนตามเข็ม เนี่ยเราก็ลองดูนะคะ เขาก็จะโยกเอียงซ้ายเอียงขวา ส่วน number of time เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็ว เพิ่มจำนวนครั้งมากขึ้น แบบนี้ อันนี้เราก็ลองปรับกันดูนะคะ ว่าอยากได้ประมาณไหนเนาะ มันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการทำ Animation ของเราเนาะ แทนที่เราจะ duplicate ทำซ้ำหลายๆรอบแล้วก็ให้เขาแกว่งๆนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยในการทำให้เขาแกว่งหรือขยับหรือหมุนได้อย่างง่ายดายเนาะ แต่ว่าการ duplicate แล้วก็ทำเป็น Animation อันนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับ Animation ของเราไปอีกแบบนึง แต่ฟังก์ชันเนี้ยเขาเพิ่มมาให้เพื่อความสะดวกสบายนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกสำหรับการทำ Animation นั่นก็คือการทำดวงดาวแบบแกว่งนั่นเองนะคะ ใครชอบแบบแกว่งซ้ายแกว่งขวาก็สามารถใช้ sway แล้วก็ปรับจุดหมุน ปรับองศาการหมุนแล้วก็จำนวนครั้งของการหมุนได้นะคะ ส่วนใครชอบแบบดาวแบบหมุนรอบตัวเองนะคะ ก็สามารถลองใช้ spin ได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้เช่นเดียวกันตรง number of time นะคะ แต่ถ้าอยากให้หมุนทวนก็กด counter clockwise นะคะ counter clockwise ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาวหมุนๆ ส่วนคำสั่งอื่นก็จะมี bob นะคะ bob เนี่ยก็จะเหมือนลอยอยู่ในคลื่นน้ำนะคะ ตามรูปภาพของเขา นี้แล้วสามารถปรับอะไรได้อีกบ้างคะ ตัวหมุนๆของน้ำเนี่ยเหมือนจะปรับได้ไม่มากนะคะ ก็ลองดูนะเนี่ย มันก็จะมีสเวย์ด้วยนะคะ เนี่ยปรับ แต่ว่าถ้าเป็น breathe นะคะ ก็จะเป็นการเหมือนเราหายใจเข้าหายใจออกค่ะ ขยายเข้าขยายออก zoom in zoom out แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาตั้งค่าตรงข้างล่างนะคะ advanced setting เปอร์เซ็นต์ ถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์มากเขาก็จะขยายมากนะคะ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยเขาก็จะซูมเข้าเยอะหน่อย แบบนี้นะคะ ส่วน number of time ก็สามารถเร่งความเร็วได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นดาวแบบดาวยุบเข้ายุบออกนะคะ ส่วนนี่ sparkle นี่คือวิ้งวิ้งนะคะ แบบไฟกระพริบ ตัววิงวิงก็สามารถปรับได้นะคะ หรือว่าเบ้าแบบนี้ก็จะเป็นการเด้งขึ้นเด้งลงนะคะ แบบนี้เด้งดึงเด้งดึง ตรงกากบาทเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะ เราสามารถทำแบบ custom ก็ได้นะคะ custom หมายถึงกดที่ custom ก่อนนะคะ อันนี้จะมี 1 ดวงละ 1 ดวงนี้อาจจะใช้ทำอะไรบางอย่างเนาะ แต่อันนี้มันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร สำหรับ custom เราสามารถสร้าง path หรือว่าสร้างเส้นทางได้นะคะ แล้วสามารถเนี่ยทำให้เขาเคลื่อนที่มาแบบนี้ได้ ส่วนอันเดิมเราก็กดกากบาททิ้งค่ะ เนี่ยก็จะสามารถทำให้ดวงดาวเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่เรากำหนดนะคะ หรือเราอยากจะ เลื่อนผ่านก็ได้นะคะ กด1ครั้ง transform path สามารถปรับตำแหน่งของเส้นทางได้ ลองดู นี่นะคะ สามารถปรับได้ หรือเราจะ ลบ path นี้ออกก็ได้นะคะ แล้วก็ทำใหม่ custom ใหม่ อยากให้ดวงดาวมาแบบทางเฉียง แบบนี้ลงแบบนี้ก็สามารถลองเล่นได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับจำนวนครั้งได้นะคะ ให้เขาไหลลงมาแบบนี้เนาะ ส่วนอันเดิมที่มันค้างอยู่ก็ปิดนะคะ เนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าเราชอบอะไรแบบไหนนะคะ อันนี้ถ้าอยากปรับเส้นทางเราก็ลบ path ออกก่อน แล้วก็ ทำเส้นทาง path ใหม่นะคะ แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดวงดาวไหลลงมาแล้วนะคะ แล้วถ้าอยากจะเพิ่มลูกเล่นดวงดาวได้อีกไหม อยากได้ดาวเยอะๆ ก็เพิ่ม add number add multiple นะคะ ได้หมดเลย และถ้า scatter เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกระจัดกระจายนะคะ เปอร์เซ็นต์ความกระจัดกระจาย ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเฟรมยิ่งเยอะเขาจะเคลื่อนที่ช้านะคะ แต่ถ้าเฟรมน้อยๆเนี่ยจะเคลื่อนที่รวดเร็วนิดนึง เมื่อเราได้เส้น path มาแล้วนะคะ เราสามารถสร้างการเดินทางของดวงดาวได้ละ แล้วเราอยากจะให้ดวงดาวใหญ่ขึ้นน้อยลงได้ไหม เราก็กด beat ผสมกันได้นะคะ อันนี้เราก็ลองดู นะ ดวงดาวหายไป จำนวนดวงดาว เราสามารถเล่นได้นะ เพิ่มจำนวนดวงก็ได้ เห็นไหม อยู่ที่เราว่าเราอยากได้ประมาณไหน อันนี้ที่เยอะๆ เพราะว่าจำนวนครั้งมันเยอะเนาะ นี่นะคะ ลองเล่นได้เลย แล้วดวงดาวหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้แล้วเราอยากจะให้หมุนด้วยได้ไหม เราก็มากดที่ rotate นะคะ อยากจะแกว่งหรืออยากจะหมุน ก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้กิ๊กจะเอาเป็นแบบหมุนหมุนหมุนนะคะ แบบสปิน แบบนี้ แต่แบบสปินไม่ไวมากก็ได้ประมาณ 3 นะคะ มันก็จะสามารถใช้ได้เนาะ ส่วนคำว่า fade in fade out นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกระพริบ จางเข้าจางออกนะคะ แต่ว่าแบบนี้น่าจะเส้นทางแบบนี้สวยกว่านะคะ จากนั้นนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะ ถ้าเราอยากจะเติมหน้าตาให้ดาวได้ไหม สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กขอเพิ่ม layer เนาะ เอา layer ที่เราปิดตาเมื่อกี้ค่ะ เปิดตาออกมานะคะ แล้วก็ขยับค่ะมาไว้อีกข้างหนึ่ง อันนี้จะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแล้วก็กดต่อไปนะคะกิ๊กอยากให้ตาขยับ อยากให้ดวงดาวเนี่ยมีการกระพริบตาเนาะ กิ๊กจะ duplicate frame นะคะ ขึ้นมาเยอะๆเลย เอาสักประมาณ 5 เฟรมก็ได้ 3 4 5 นะคะ แล้วเฟรมที่ 1 แล้วก็มาวาดรูปตาค่ะ ใช้ brush รับ pencil นะคะ แบบนี้ ส่วนอันที่ 2 อยากขยับตัวด้วยแล้วก็ transform แล้วก็ขยับนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็ยังหลับอยู่ ส่วนอันที่ 3 ขอขยับตัวนิดนึง แล้วก็เริ่มเปิดตาละ อันที่ 4 เปิดตาแล้ว อันที่ 5 เป็นแบบยิ้ม แล้วก็ขยับนิดนึง โอเค เราลองกดเล่นนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลับตา ลืมตา หลับตา ลืมตา จากนั้นถ้าเราอยากจะได้ช้าๆเนาะ เราก็ปรับ frame per second ช้าๆค่ะ 8 นี้ก็ยังเร็วอยู่นะคะ นี่ เขาก็จะช้าลงนะคะ ปรับสักประมาณตามจำนวนของเฟรมตัวนี้ได้เลย อยากจะเติมแก้มอีกนะคะ แล้วก็กดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ layer มาที่เฟรมแรกค่ะ ใช้สีแดงส้มนะคะ อันนี้ใช้ soft chalk ก็ได้นะคะ เติมแก้ม เฟรมที่ 2 ก็เติมแก้ม จะเป็นสีทึบๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วเราลอง play ดูนะคะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โดยรวมนะคะ จาก layer ดาวที่เราทำเมื่อกี้เนาะ มันก็จะเป็นคนละ layer นะคะ แยก layer กัน มี Animation ที่แตกต่างกันเนาะ ซึ่งดาวตัวนี้เนี่ย แล้วเราอยากจะทำเป็น path ด้วยได้ไหมคะ สามารถทำได้นะคะ ใช้ Animation ข้างบนแบบ frame by frame แบบนี้ คู่กับ path ได้นะคะ ลองเปิด path ดูแล้วก็ลองใช้ตัว buff อย่างนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีการแกว่งอยู่กับที่แบบนี้เนาะหรือ beat ก็จะมีการปรับแบบนี้นะคะ ถ้ามีตัว x เนี่ยหมายถึงมีการสร้าง path ขึ้นนะคะหรือ path เนี้ยมีตำแหน่งอยู่กับที่นะคะ หรือเป็นแบบจางเข้าจางออกแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง หรือจะเอาเป็นแบบสั่นๆก็ได้เนาะ หรือแบบแกว่ง แต่กิ๊กก็ชอบแบบบัฟแบบนี้เหมือนกันมันน่ารักดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวอยากจะได้ผสมกันกับตัว Grow and Shrink นะคะ อาจจะลองให้เขาเล็กๆ เพิ่มจำนวนต้องมาตรง add multiple ตรงนี้นะคะ แต่อันนี้จะเห็นว่ายิ่งเพิ่มจำนวนเนี่ย มันก็จะยิ่งซ้อนทับกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันมีเป็นระยะทางที่สั้นนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มระยะทางเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีดวงดาวหลายๆดวงแยกออกจากกัน ตำแหน่งแรกเรายังต้องการอีกไหม ถ้าเราต้องการก็ปล่อยไว้แบบนั้นนะคะ หรือเราจะขยับ path ก็ได้นะ เนี่ย transform path ลองเล่นดูนะคะ แต่ว่ากิ๊กว่าน่าจะลบ path แรกออกนะคะ แล้วก็เอาแค่1ดวงพอเนาะแบบนี้ นี่เพิ่มจำนวนดาวได้นะคะ ที่ขยับตาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมนะคะว่าจะเป็นยังไงนี่ก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ ดวงดาวกระพริบตา กับดวงดาวที่มีการตกนะคะแบบนี้ ส่วนก้อนเมฆนะคะ ที่กิ๊กบอกว่าถ้าเราอยากจะขยับก้อนเมฆเนาะเราก็เข้ามาที่ก้อนเมฆของเรา รวม layer ที่เป็นที่เราอยากจะทำขยับก่อนนะคะ นี่กิ๊กจะเอาก้อนเมฆด้านหน้านะคะทำการขยับ โอเค แล้วกิ๊กก็จะใช้ทางลัดเลยนะคะ จะใช้ path แบบ beat ขยับเยอะๆนิดนึง เนี่ย แต่ว่าอยากจะได้แบบนานๆ ก็ปรับไปเลยเยอะๆนะคะ แล้วก็ลองเล่นดู เขาก็จะมีการขยับเข้ามาหาตัวเรา มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างหลังกิ๊กอยากทำดาวกระพริบกระพริบเนาะ กิ๊กก็ เพิ่ม layer ใหม่ แล้วก็ใช้ บัตรวงกลมอะไรก็ได้ค่ะ ตัว soft pastel ก็ได้ แล้วก็ใช้สีเหลืองนะคะ แต้ม อันนี้ใหญ่ไปนะคะ แล้วเราก็จะกระพริบนะคะ เราก็ใช้ sparkle นี้ได้เลย กระพริบแบบนี้ หรือแบบนี้ดี จำนวนครั้ง แล้วก็ลองเล่นโดยรวมดูนะคะ เนี่ย เราก็จะได้ดวงดาวน่ารักน่ารักออกมาแบบนี้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครขยันหน่อยเนาะ ก็เปลี่ยนจากตัวที่เป็นวงกลมเมื่อกี้นะคะ มาเป็นดวงดาวดวงเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ให้เขากระพริบนะคะ มาที่ path แล้วก็ sparkle ก็จะทำให้ท้องฟ้าของเราดูมีอะไรมากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ ลองนำเอาไปทำ Animation กันดูนะคะ ตัวนี้สามารถต่อยอดเป็นอะไรก็คือสามารถนำไปทำเป็นวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการเล่าเรื่องนิทานก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ตัดต่อบล็อกตัดต่ออะไรก็ได้นะคะ โอเค ส่วนวิธีการส่งออกทำยังไงก็มากดที่ตรงนี้ จากนั้น Publish and Export มาที่คำว่า Motion ค่ะ จากนั้นเลือก Format เป็น MP4 นะคะ แล้วก็ ลูปเนี่ย เอาสักเยอะๆนิดนึงก็ได้ให้เวลามันนานนิดนึง 20 ลูปละกัน แล้วก็ generate frame ได้เลย รอสักพักนะคะ ให้เขาใช้เวลาในการ render นิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็กด export ค่ะ จากนั้น save video นะคะ แล้วก็ตกลง Export complete แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด done ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนครั้งต่อไปเราอยากมาแก้หรือว่ามาทำอะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ นี่จะเป็นไอเดียสำหรับการทำ Animation นะคะ ใครอยากให้ทำแนวนี้อีกสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย